เพื่อน โอ้ย วันนี้แก้วใส ออกนอกสถานที่ ไอ้หนาว เออ เป็นไงล่ะ วันนี้ไม่ต้องพิมพ์ปลอนะจ๊ะ วันนี้ไม่ต้องพิมพ์ปล6ไม่ต้องปล2อะไรไม่ต้องพิมพ์พกตพริกทงพริกทอดอะไรไม่ต้องพิมพ์นะจ๊ะ นั่งทำอะไรอยู่จ๊ะ เพื่อนจะส่งดาวเหรอ เพื่อนจะส่งดาวกันเยอะๆอย่างนี้เลยอีกแล้วเหรอ เพื่อนไปไหนคะ พิมพ์ค้าขายถูกสิ หนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดหนูเสี่ยวมาก ต้องพักมุกแบบนี้นะ ต้องพักนะ รวยสี่รวยห้า กูชอบมาก ไก่หนึ่ง โอ้ยตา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 ย มีอะไรว่ามา อีมดหยุด หยุดเก่าก่อน แล้วเดี๋ยวพอกูเล่น แล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้เข้าประเด็น หนาวหนาวเล็บหลุดเลยดูดิ เห็นไหมหนาวเล็บหัก หนาวเล็บปลอมหัก สวย อุ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ว้าย ว้ายตายแล้วตายแล้ว